สวัสดีจ้า สวัสดี อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมอ่ะ ทำไม แบตหมดเหรอ ฮัลโหล อยากคุยด้วยไหม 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 โอ้ย พูดไม่เก่งเลยคนเนี้ย รอให้พูดให้จบก่อนสิ พูดไม่เก่งเลย เอา ทำไมต้นนี้พูดไม่เก่งเลย
ทำไมต้นนี้พูดไม่เก่ง
ยังพูดไม่จบเลย
ยังพูดไม่จบเลย
ก็รอให้พูดให้จบก่อน
รอให้พูดให้จบก่อน
เนี่ย แล้วทำไมไม่รอให้พูดให้จบก่อน เนี่ยอีกแล้ว บอกให้รอให้พูดให้จบก่อน
ให้พูดให้จบก่อน
ให้จบก่อน
จบก่อน
ให้จบก่อน ให้จบก่อน
ให้จบ
เอ๊ะ ยังไง ทำไมไม่รอให้ เฮ้ย ให้จบก่อน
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 เนี่ยก็ทำได้นี่ อ้าว เมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลย
ยังทำได้
ทำได้ยัง
ทำได้ยัง
ได้แล้วนี่ ต้องอย่างนี้แหละ
ต้องอย่างนี้แหละ
วายได้แล้ว
ได้แล้ว
พูดเก่งแล้ว
พูดเก่ง
เอา
เอา
บอกให้รอให้พูดให้จบก่อน
รอให้พูดให้จบก่อน
อย่างนี้แหละถูกต้อง อ้าวทีนี้ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย
พูด
พูด
งงปะ พูดสิ
พูดสิ
ก็ไม่ได้พูดเบานะ
ไม่พูดเบานะ
หูไม่ดีหรอ
ไม่ดีหรอ
ฮะ ฮัลโหล ก็ทำได้นี่ พูดให้มันช้าๆหน่อย พูดช้า
พูดช้า
ๆนี่ก็ไม่ได้ว่านี่ก็ไม่ได้พูด เอ้า เฮ้ก็บอกให้เราให้พูดให้จบก่อน ก็ว่าไม่ได้พูดเร็วนะ
ไม่ได้พูดเร็ว
แล้วทำไมต้องพูดเร็วแทรกขึ้นมาด้วยล่ะ เนี่ยเอาอีกแล้ว โอ๊ยทำไม โอ๊ยทำไม เฮ้ยพอก็โอ๊ยให้พูดให้จบก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
รอก่อนอย่ารีบ
รอก่อนอย่ารีบ
อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน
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 เอออย่างนี้แหละอ้าวอีกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ
พูดไม่ทัน
อย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน เอา อืม อ๋อ ตกใจ อ้าว อ้าว
เอ๊ะ
ต้องพูดดังๆเหรอ
ต้องพูดดังๆเหรอ
อ๋อ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้ใช่ไหม
นี่แหละพูดครบเลย
นี่แหละพูดครบเลย
แสดงว่าหูตึง
หูตึง
แสดงว่าหูไม่ดี
แสดงว่าหูไม่ดี
ใช่ด้วย
ใช่ด้วย
เสียงเบาไม่ได้ยิน ต้องพูดดังๆ อ่ะ แอบตึง เสียงเบาไม่ได้ยินต้องพูดดังๆใช่ไหม อย่าพูดแทรก
อย่าพูดแทรก
ทำไมชอบพูดแทรกล่ะ
ไม่ชอบพูดแทรก
ล่ะ ล่ะหายไปไหน โอ้ ก็แค่นี้ ไม่เห็นยากเลย เอา เอา
เอ๊ะ
ทำไมไม่พูดล่ะ
ทำไมไม่พูดล่ะ
ก็เมื่อกี้ไม่พูดอ่ะ
เมื่อกี้ไม่พูดอ่ะ
อย่าทำเสียงแปลก
อย่าทำเสียงแปลก
ๆ มันดึกแล้ว
ๆดึกแล้ว
แม่น้องไม่เก่งเลย
แม่น้องไม่เก่งเลย
สงสัยหยิบมาผิดตัว อ้าวเอาอีกแล้ว หยิบมาผิดตัว
มาผิดตัว
ไม่น่าหยิบตัวนี้มาเลย เฮ้ย
เฮ้ย
รอให้พูดให้จบก่อน
พูดให้จบก่อน
บอกว่าไม่น่าหยิบตัวนี้มาเลย
ไม่น่าหยิบตัวนี้มาเลย
รู้ไหมทำไม
รู้ไหมทำไม
อย่ารู้เลย
อย่ารู้เลย
อ้าวไม่อยากรู้หรอ
ไม่อยากรู้หรอ
ก็หูไม่ดีไง
หูไม่ดีไง
เราชอบพูดแทรกด้วย
พูดแทรกด้วย
พูดไม่ครบด้วย
ครบด้วย
อ้าวพูดไม่ชัดด้วย
พูดไม่ชัดด้วย
อ๋อ ทำเสียงงอนอีก เอา โอ๊ยไม่คุยด้วยละ พอ ไปนอน ไปนอน
นอน
บอกว่าไปนอน
ว่าไปนอน
บอกว่าไปนอน
บอกว่าไปนอน
ก็ชอบพูดไม่ครบอ่ะ
พูดไม่ครบอ่ะ
อ้าวเอาอีกแล้ว อ่ะคำว่าอ่ะหายไปไหน อ่ะพูดแทรกอีกแล้ว โอ๊ยไม่คุยด้วยแล้ว บาย เอ้าเหวี่ยงเหรอ ทำไมต้องทำเสียงเหวี่ยงล่ะ บาย โอเค บอกกันดีๆก็ได้ ทำไมต้องเหวี่ยงด้วย อ่ะ ฝันดีจ้า ฝันดี ฝันดีจ้า ฝันดีจ้าไม่ใช่ดีจ้า
ฝันดีจ้าไม่ใช่ดีจ้า
โอเคฝันดีจ้า เฮ้ยฝันดีจ้า
เฮ้ยฝันดีจ้า
ฝันดีจ้า
ฝันดีจ้า
โอเค โอเค
โอเค
ไปแล้วบ๊ายบาย บาย บาย ปิดไปแล้ว คุยยากมากตัวนี้ทำไมเก็บเสียงทำไม คุยไม่เก่งเลยอะ งง <laughs> น้องอ่ะน้องตัวนี้คุยไม่เก่งเลย มองหน้าด้วย น่ากลัวเหรอ ถ้ามองใกล้ๆก็น่ากลัวเลย ตาน้องเขอะ ตาน้องไม่ตรงอะถ้าตาตรงๆมันจะไม่น่ากลัวนะ น่ารักแล้ว โอ้ย ไม่น่ารักอยู่ดี อุ้ย น่ารักแล้ว ก็ไม่นะ <laughs> ไปดีกว่า ตี 3 แล้ว นั่งคุยกับต้นกระบองเพชรอยู่ <laughs> ไปแล้วนะแม่ บ๊ายบาย บอกฝันดีแม่ก่อน
ฝันดีแม่ก่อน
ฝันดีนะ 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 ฝันดีนะ
ฝันดีนะ
โอเค โอเค
โอเค
ฝันดีนะ
ดีนะ
Good night.
Good night.
Bye.
Bye.
โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว Good night everyone ฝันดีนะครับ ไปนอนดีกว่า รีบๆ นอนนะ เจอกันใหม่ครับ บาย ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะครับ ตี 3 แล้วรีบนอนนะ พรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวนะ <laughs> Love you นะ รักเหมือนกันครับ บ๊ายบาย